หลักทรัพย์กสิกรไทย เสนอ The Debate
และนี่คือรายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุน รายการแรกและรายการเดียวของเมืองไทย เวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ
เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหน เราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันครับ
สวัสดีครับ ผมกวีชูกิจเกษม Value Investor ผู้มากับสโลแกน ดี ถูก ยาวครับ
สวัสดีครับ ผมเผดิมภพ สงเคราะห์ Momentum Investor ซึ่งมากับสโลแกน ดีเด่น เน้นรอบครับ
เวที The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน กติกาการโต้วาทีในแต่ละครั้งก็คือ การโต้วาทีจะมีด้วยกันสองรอบ รอบแรกผู้พูดแต่ละฝ่ายมีเวลาท่านละห้านาที รอบที่สองมีเวลาท่านละสองนาที ทันทีที่เริ่มต้นคำแรก เวลาจะถูกนับถอยหลังไปเรื่อยๆ และทันทีที่มีสัญญาณบอกหมดเวลา
แบงก์ปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น และสามเทรนด์ผู้สูงวัยพลังงานแบงก์สามารถ
ไมโครโฟนจะถูกตัดเสียงลงทันทีเอาล่ะครับ เมื่อทั้งสองท่านทราบกติกาดีแล้ว ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม ศึกระหว่าง วี ไอ กับ เอ็ม ไอ ในวันนี้จะเป็นอย่างไร พักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วง The Debate
ผมยังมั่นใจนะครับว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยยังสามารถที่จะไปต่อได้ถึงแม้ว่าราคาจะปรับตัวเพิ่มขึ้น
กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ดีอยู่แล้ว จะดีขึ้นกว่าครับ จะดีขึ้นกว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์แน่นอนครับ
The Debate The Debate ขอต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่ The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน และแล้วเราก็ก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังอย่างเป็นทางการนะครับ และก็ดูเหมือนว่าจะเป็นครึ่งปีหลังที่ภาพแห่งการลงทุนดูจะสวยสดงดงามมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราคงต้องมาดูมุมมองของ วี ไอ กับ เอ็ม ไอ กันแล้วสิครับ ว่าหุ้นกลุ่มไหนจะโดดเด่นจะมาแรง และนี่ก็คือที่มาของญัตติในวันนี้ วี ไอ กับ เอ็ม ไอ มองว่าหุ้นกลุ่มไหนจะนำตลาดครึ่งปีหลัง โปรดอย่าลืมกติกา ถ้าทั้งสองท่านพร้อมแล้วเราจะเริ่มต้นการดีเบตรอบแรกกัน ณ บัดนี้
มุมมองของ Value Investor ต่อหุ้นในครึ่งปีหลัง ผมมองว่าหุ้นกลุ่มธนาคารครับ ผมวิเคราะห์หุ้นกลุ่มธนาคารมา สิบ กว่าปี
อืม
ผมมั่นใจ
แก่แล้ว
นะครับ
แก่แล้วสิบกว่าปี
ของคุณยี่สิบกว่าปี ผมยังมั่นใจนะครับว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยยังสามารถที่จะไปต่อได้ ถึงแม้ว่าราคาจะปรับตัวเพิ่มขึ้น
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเรามาจะมาอธิบายกัน
อืม ครับ
ครึ่งปีแรก สินเชื่อกลุ่มธนาคารไม่น่าเชื่อนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
เราจะมีเรื่องปัญหาทางการเมือง แต่สินเชื่อครึ่งปีแรกยังโตได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
นั่นแสดงให้เห็นว่าอะไรว่าแสดงให้เห็นว่าธนาคารมีศักยภาพในการหาลูกค้าใหม่ๆ
เออ อืม
ถ้าเขาปล่อยสินเชื่อรายใหญ่เพียงอย่างเดียวเขาอยู่นะอยู่รอดไหมฮะไม่ได้นะครับ เขาก็หาตลาดใหม่ได้จนสามารถที่จะขยายสินเชื่อได้ ถึงแม้ว่ากำไรในไตรมาสที่หนึ่งหรือกำไรในไตรมาสสองที่คาดว่าจะออกมาในอีกสอง สองสามอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยจะออกมาไม่ดี
อืม
อาจจะเท่าเท่ากับปีที่แล้ว ก็ถือว่าเก่งนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจแย่ขนาดนี้กำไรยังสามารถที่จะทำให้เท่ากับปีที่แล้วได้ เพราะว่าเขาสามารถที่จะเพิ่มรายได้ค่าธรรมเนียมขึ้นมาได้ในระดับที่สูงมาก ในระดับโตเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ที่มาจากค่าธรรมเนียมไม่น่าเชื่อ ถึงแม้ว่าสินเชื่อจะโตได้ไม่ดีก็ตาม
แล้วบางธนาคารไม่เห็นดีเลย
บางธนาคารเช่นธนาคารอะไรแต่แน่นอนนะครับธนาคารกสิกรไทยเรามีรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเติบโตได้ดีมากนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วที่สำคัญ กำไรในไตรมาสที่สามกับกำไรไตรมาสที่สี่ หนึ่งกับสองคุณต้นก็บอกไปแล้วว่ามันผ่านไปแล้วล่ะเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ไม่มีประโยชน์แต่ว่า
อ่าฮะ อ่า ก็ไม่ดีไม่ดียังเชียร์ซื้อเลย
เออนั่นไงบอกกำไรไตรมาสหนึ่งกำไรไตรมาสสองไม่ดีจะไปพูดเรื่องทำไมแต่กำไรไตรมาสที่สามกับกำไรไตรมาสที่สี่ต่างหากที่ผมกำลังจะพยายามเน้นเพราะว่าไม่ว่าจะไม่ว่าเฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นที่จะบอกว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสสามไตรมาสสี่จนถึงปีหน้าจะเติบโตเป็นแบบ
ไม่ดียังเชียร์ซื้อ อืม
V shape
อืม
ไม่ใช่รูปร่างผอมแบบผมนะฮะไม่ใช่
อ่า
V shape แบบผมแต่เป็น V shape ที่มีการลงแล้วขึ้นอย่างรวดเร็วในไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ต่อจนถึงปีหน้านั่นหมายถึงว่าสินเชื่อ
อืม
ที่โตได้ไม่ค่อยดีในครึ่งปีแรก
อืม
จะเริ่มกลับมาโตได้ในครึ่งปีหลังจนถึงปีหน้าเป็นไปได้นะครับว่าปีนี้กำไรของกลุ่มธนาคารพาณิชย์แน่นอนกำไรโตไม่ดีอย่างมากก็ทรงตัว
อืม
หรืออาจจะติดลบ สัก สามเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
แต่ปีหน้าปีหน้าที่ผมพูดปีหน้าเพราะอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม
ปีนี้ไม่ดีไง
เพราะว่าครึ่งปีหลังเขาไม่เล่นกำไรปีนี้แล้วคุณต้นจะมาดอกปีนี้ดีไม่ดีผมพูดกำไรของปีหน้าเพราะว่าครึ่งปีหลังจะเล่นกำไรของปีหน้า
อ๋อ อืม
ปีหน้าธนาคารพาณิชย์จะกำไรโตขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเหมือนเหมือนกับหุ้นที่ turn จากลบ กำไรติดลบแล้ว turn กับกำไรมาเป็นบวก เมื่อกี้นี้ผมคุยกันบอกว่าเออแล้วหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ขึ้นมาเยอะขนาดนี้
อืม
มันแพงแล้วหรือยัง
อืม
อ่าเรามาดูในเรื่องของ valuation กันบ้างซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ผมยังมองว่าครึ่งปีหลังหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ยังไม่แพง แม้ว่า พี อี ปีนี้ พี อี ปีนี้ก็ยังไม่สูงนะครับ แม้ขึ้นมาเยอะขนาดนี้เนี่ย พี อี ปีนี้ก็เพียงแค่ สิบสอง เท่าของกลุ่ม ปีหน้าถ้าเรามองกัน พี อี เนี่ยแค่ สิบ เท่า ถ้าคุณต้นใช้ระดับอะไรนะ M เอ็ม ไอ สไตล์ของคุณต้นนะพี
พี อี จี
อี จี ใช่ไหมเอา
อ่าฮะ
พี อี หารด้วย growth
อ่าฮะ
growth ปีหน้า ยี่สิบ พี อี ปีหน้าแค่ สิบ เท่า พี อี จี แค่ ศูนย์จุดห้า เท่า คุณต้นบอก หนึ่ง เท่า ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าเนี่ยสุดยอดซื้อเลย นี่ไง นี่ ศูนย์จุดห้า เท่าอ่ะ ต่ำมากอ่ะ แล้วคุณต้นจะบอกว่ายังไงดีอ่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแก้ไม่ต้องกลัว
คุณไม่สามารถที่จะคุณไม่สามารถแก้ประเด็นนี้ได้อะเพราะมันเป็นไปตาม เอ็ม ไอ ที่คุณว่าไง
อ๋อผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วปีหน้าเนี่ยแล้วเชื่อเลยเลยว่าปีหน้าจะมีหุ้นอีกหลายตัวที่
รู้รู้รู้
พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่า เช่น บี บี แอล เค ที บี นี่หุ้นตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่า เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของมูลค่าหุ้น ก็ต้องบอกว่า พี อี เป็นตัวบอกนะครับว่าแม้กระทั่งปีนี้ สิบสอง เท่าอ่ะยังถือว่าไม่แพงอ่ะแต่ปีหน้าเหลือ สิบ เท่า ความรู้สึกของนักวิเคราะห์ของผมเนี่ย พี อี ที่เหมาะสมของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันสามารถขึ้นไปได้อยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เท่า เพราะฉะนั้นถ้าปีหน้ากำไรโตได้ตามคาด โอกาสที่เราจะได้upside gain ในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าจากหุ้นกลุ่มธนาคารอาจจะมีได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะตอนนี้ พี อี เนี่ย สิบ เท่า ถ้าขึ้นไป พี อี สิบสามถึงสิบสี่ เท่า มันก็คือขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมองกันในระดับสั้นๆ ถ้ามองกันในระดับยาวๆบ้างระดับ วี ไอ บ้างทำไมยังคิดว่ากลุ่มธนาคารเป็นกลุ่มที่น่าลงทุน สั้นๆ ก็มองว่าครึ่งปีหลังโอเคกลุ่มธนาคารทุกอย่างมันดูเป็นบวกไปหมด แล้วก็ส่งเสริมภาพจนถึงปีหน้า แต่ถ้ามองยาวๆเนี่ยกลุ่มธนาคารเนี่ยเป็นกลุ่มที่อยู่ใน megatrend เนี่ยสาม megatrend พร้อมกัน megatrend ที่ หนึ่ง คือ Infrastructure จะทำให้แบงก์ปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น megatrend ที่ สอง คือ เอ อี ซี จะทำให้แบงก์ปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น และ สาม เทรนด์ผู้สูงวัยจะทำให้แบงก์สามารถทำรายได้
เอ็ม ไอ มองว่าหุ้นกลุ่มไหนจะนำตลาดในช่วงครึ่งปีหลัง วี ไอ เขาบอกว่าเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ไม่เถียงหรอกครับว่าตัวเลข จี ดี พี ไทยเป็น V shape V shape ใช่ เราต้องหาเศรษฐกิจที่มันยิ่งกว่า V shape ฮะ
ฮะ
V shape นี่เด็กๆ เราต้องหา
มี
super V shape
เป็นยังไงอ่ะ
จี ดี พี ของประเทศไทยปีที่แล้วโต สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ ศูนย์กสิกรไทยคาดว่า สองจุดสาม นี่ขนาด V shape นะ เห็นไหมโตขึ้นนิดเดียวเอง นะครับ โอเค ครึ่งปีแรกมันไม่ดี ครึ่งปีหลังมันก็เลยดี ผมมองว่าโตมันก็โตไม่มากนะฮะ เทียบกับกลุ่มที่ผมจะแนะนำก็คือว่าเป็นสไตล์ เอ็ม ไอ ก็คือในภาพของกลุ่ม บ้านและที่อยู่อาศัย เหตุผลก็คือว่าในภาคของ จี ดี พี โตขึ้นเป็น V shape แต่ภาคของการบริโภคในประเทศเนี่ยผมมองว่ายิ่งกว่า V shape ฮะเป็น Double V shape เอาง่ายๆก็คือว่าไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยติดลบครับภาคการบริโภคในประเทศติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วโต ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้คาดว่า ศูนย์จุดแปด เห็นไหมจากโตน้อยเป็นโต
นี่
ไม่ต้องมาก
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ไง
อันนี้เรียกซุปเปอร์ลบลบศูนย์ลบสามลบเป็นลบบวกศูนย์จุดแปด
ของคุณกวีเป็นไง จี ดี พี จาก สองจุดเก้า เป็น สองจุดสาม นี่คือจี
แต่ปีต่อไปเป็นสี่ฮะ
ดี พีนะ แต่ว่าตัว consumption การบริโภคจาก ศูนย์จุดสาม เป็น ศูนย์จุดแปด เห็นไหมเปรียบเทียบกันปีปีอ้าวมันเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป
โอ้ฐานต่ำมาเพิ่มมาหน่อยนึง
อ้าวก็นี่ไงหุ้น Growth Stock
เขาเรียกอ๋อเขาเรียก super V-shape อ๋อ
หุ้นที่มองว่าเป็นการที่ turnaround ที่ดีกว่าในภาพของ จี ดี พี
โอเคเข้าใจ
นี่คือประการที่หนึ่ง
เข้าใจ
ประการที่สองก็คือว่า ในภาพของ ภาคการบริโภคในประเทศนะฮะเอาจะจะไปเลยคือตัวเลขความเชื่อมั่นนะ อันที่เป็นภาพรวมก็คือความเชื่อมั่นผู้บริโภค เดิมอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเจ็ด ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบห้า อันนี้ก็ประกาศโดย เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ตอนที่เริ่มความมั่นใจน้อยๆเนี่ยโอเคก็ต้องบริโภคคือบริโภคในส่วนของตัว เครื่องนุ่งห่ม นะครับแล้วอาจจะเป็นในเรื่องของตัวเข้าห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้รวยขึ้นแล้วครับ รวยขึ้นแล้วครับก็คืออยากจะมีการยกฐานะตัวเองไปซื้อบ้านดีไหม ซื้อที่อยู่อาศัยดีไหมเพราะความมั่นใจเนี่ยตอนนี้มีเงินนะฮะแต่ความมั่นใจเดิมไม่มี ตอนนี้ความมั่นใจจาก เจ็ดสิบจุดเจ็ด เป็น เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง คุณกวีก็อาจจะเตรียมเถียงไว้เรียบร้อยแล้ว ว่านี่คือภาพรวม เอาเฉพาะเรื่องของตัวเลขความเชื่อมั่นที่อยู่อาศัยครับผู้ประกอบการที่อยู่อาศัย ขึ้นเหมือนกันครับขึ้นเหมือนกัน ไตรมาสที่หนึ่งอยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ด ฟังให้ดีเดี๋ยวคุณกวีเฉพาะที่อยู่อาศัยผู้ประกอบการนะไตรมาสที่สองเป็นเท่าไหร่ ห้าสิบหกจุดหนึ่งฮะ สี่สิบสามจุดเจ็ด เป็น ห้าสิบหกจุดหนึ่ง เห็นไหมฮะ จากที่ต่ำกว่า ห้าสิบ เป็นเหนือกว่า ห้าสิบ แล้วสูงกว่ามากแสดงว่าความมั่นใจของผู้ประกอบการตอนนี้ที่อยู่อาศัยเนี่ย ดีขึ้นแล้ว อีกอันนึง ก็คือภาษีที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ เป็นการเปรียบเทียบเดือนพฤษภาปีนี้กับปีที่แล้วติดลบครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ติดลบอย่างนี้ชอบนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบเดือนต่อเดือนคือมิถุนาพฤษภาคมเทียบกับเดือนเมษายนปรากฏว่าโตขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณกวีเตรียมไม่ต้องพูดหรอกครับ ผมพูดหมดแล้ว ก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยภาษีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็โตขึ้นแล้วความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการก็โตขึ้นแล้ว ภาพของ V shape ผมบอกว่าเป็น Double V shape หรือเป็น Triple V shape ก็แสดงว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคยกฐานะที่รวยขึ้นมานิดนึงไม่ใช่คนปกตินะ เดิมก็คือว่าโอเคจะไปเกี่ยวข้องกับภาพของสินค้าจำเป็น ภาพของตัวกลุ่มพาณิชย์นะครับหรือว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับในภาพของตัวสินค้าสะดวกร้านสะดวกซื้อนะหรือว่าเป็นเครื่องนุ่งห่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ปรับตัวขึ้นมา แต่วันวันนี้ผมมีความเชื่อมั่นว่าคนไทยจะเริ่มรวยแล้วครับ เดิมก็รวยอยู่แล้วณวันนี้ความเชื่อมั่นที่ดีขึ้นน่าจะทำให้การซื้อขายที่อยู่อาศัย บ้านมือแรกบ้านมือสองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะมีทิศทางที่ปรับตัวได้ดีดังนั้นการปรับตัวโดยแบบนี้นะครับจะส่งผลต่อบริษัทที่ดีอยู่แล้ว ของคุณกวีธนาคารพาณิชย์ไม่โตนะฮะครึ่งปีแรก แต่กลุ่มบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเศรษฐกิจขมองขแม่งปรากฏว่าหุ้นในกลุ่มบ้านที่ดินเนี่ยมีกำไรที่ดีขึ้น แสดงว่าของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ดีอยู่แล้วจะดีขึ้นกว่าครับ จะดีขึ้นกว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์แน่นอนครับ
แหมงานนี้คุณกวีโชว์ความเก่าด้วยประสบการณ์การลงทุนสิบกว่าปีมาการันตีความน่าสนใจของหุ้นกลุ่มธนาคารกันเลยนะครับซึ่งถ้าสรุปไฮไลท์สำคัญสำคัญที่ได้จากคุณกวีก็คือ กลุ่มธนาคารเป็นหุ้นกลุ่มที่ปลอดภัยยิ่งแนวโน้มเศรษฐกิจดูสดใสแบบนี้กำไรมีแต่โตกับโตครับงานนี้ขณะที่คุณต้น เอ็ม ไอ ก็มีข้อโต้แย้งคุณกวีมาเป็นระยะระยะนะครับวันนี้ซึ่งหากจะมองในมุมมองของ เอ็ม ไอ คุณต้นหยิบยกประเด็นความเชื่อมั่นมาเป็นเหตุผลสนับสนุนความเชื่อที่ว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์จะพาตลาดขึ้นนั่นเองครับเมื่อเศรษฐกิจดีมาพร้อมกับความเชื่อมั่นทั้งฝั่งผู้ประกอบการและผู้บริโภคแบบนี้มีเหตุผลอะไรอีกที่กลุ่มอสังหาจะไม่น่าสนใจจริงไหมล่ะครับคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบสรุปไปเพราะยังเหลืออีกหนึ่งรอบให้ทั้งคู่ดีเบตกันสองนาทีที่เหลือทั้งคู่จะห้ำหั่นกันดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
สองนาทีนี้อยากเตือนท่านผู้ฟังที่ฟังคุณต้น
ครับ
ให้ใช้ความระมัดระวังในการลงทุน การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ฟังความเสี่ยงของผมบ้าง
ฮะ
เรื่องที่หนึ่งดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเพิ่มขึ้น คุณต้นเคยดูตอนที่ไปรัฐประหารครั้งที่แล้วก่อนครั้งนี้ไหม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็เพิ่มขึ้นครับคุณต้น
เพิ่มแป๊บเดียว
เพิ่มขึ้นสองเดือนติด
อ๋อ
หลังจากนั้นลงใหม่ฮะ
นี่ก็สองเดือนติด
มันก็นี่ไง
อ่า
แล้วเดือนที่สามจะขึ้นหรือเปล่า อันนี้ต้องพิสูจน์นะคุณต้น
แต่สูงสุดในรอบแปดเดือนนะ
นั่นคือนั่นนั่นคือความเสี่ยงที่ทุกคนต้องพึงระวังไว้ว่า
อืม
เวลาความสุขมันมาเนี่ย อะไรมันก็ดูดี แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยสังเกตไหมครับว่าโครงการหลายๆ โครงการที่ เริ่มมีการพิจารณากันเนี่ยเริ่มมีการ delay ไปบ้างแล้วนะ สี่จี อาจจะ delay นะ โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงอาจจะช้านะ ไอโครงการรถไฟฟ้าหลายสีหรือผมเรียกว่าสีรุ้งเนี่ยมันก็ยังไม่มานะ เพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนี่ที่บอกฟื้นตัว สอง เดือนติดต่อกันเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้นานหรือเปล่า อันนี้เป็นอันที่หนึ่งที่คิดให้ต้องให้เป็นความเสี่ยงที่ให้คิดเอาไว้ อันที่สองบอกกำไรดี ไม่เถียงก็เมื่อก่อนขายดีอ่ะแต่เดี๋ยวนี้โครงการใหม่ๆมันไม่มีอ่ะมันขายไม่ได้อ่ะ backlog มันน้อยลงอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนกำไรดีอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าในอีก สองสาม ไตรมาสกำไรจะดีนะครับเพราะว่าโครงการใหม่ๆมันไม่ได้สร้าง backlog ใหม่ๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นระวังไว้นิดนึงว่ากำไรอาจจะไม่ได้ดีขึ้นมากนักในอนาคตเพราะโครงการใหม่ๆยังไม่สร้าง backlog อันใหม่ขึ้นมาวันนี้ยังกินของเก่าอยู่อันที่สามเตือนเอาไว้นิดนึงนะครับแรงงานต่างด้าวกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ บ้านกำลังสร้างๆกันอยู่เนี่ยนะครับแรงงานพอหรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าโครงการที่สร้างอยู่จะมีการ delay ไหมนั่นคือความเสี่ยงที่สามว่าเราอาจจะเห็นรายได้ของหรือกำไรของกลุ่มอสังหาไม่เป็นไปตามที่คาดและไม่เป็นไปตามที่
คุณกวีพูดถึงความเสี่ยง ความเชื่อมั่นผู้บริโภคอันนี้คือตัวเลขอดีตนะ รัฐประหารคราวที่แล้วกับรัฐประหารคราวนี้ความรู้สึกมันต่างกัน ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวปรับตัวแล้วก็ณล่าสุดที่ประกาศมาในเดือนมิถุนายนเนี่ยสูงสุดในรอบแปดเดือน นะครับถ้าท่านมีความเชื่อมั่นว่ามันจะดีขึ้น ผมคิดว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ย หรือว่ากลุ่มบ้านและที่อยู่อาศัยเนี่ย จะเติบโตได้ดี อีกประการหนึ่งช่วงแรกไม่ได้พูดนะฮะ นี่คือไฮไลท์ของกลุ่มนี้เลย เก็บขยะไว้ คือเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยและอัตราเงินเฟ้อ
กำลังจะขึ้นครับ
เดิมเดิม อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ควรจะขึ้นถูกไหมฮะเพราะดอกเบี้ยมันกำลังจะเริ่มทรงตัวหรือขึ้นธนาคารได้ประโยชน์ แต่เดือนล่าสุดเดือนมิถุนายนเนี่ย ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อกลับลงมาเหลืออยู่แค่ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์
ชั่วคราวลดราคาน้ำมันดีเซล
ลดลง ชั่วคราวก็เลยลงอะครับ แสดงว่าในอนาคตทิศทางดอกเบี้ยก็จะไม่ไม่ขึ้นและโอเคที่เคยขึ้นก็ขึ้นนะนั้นมันจะส่งผลดีต่อกลุ่มที่เกี่ยวข้องตรงกันข้ามกับดอกเบี้ยคือทิศทางดอกเบี้ยที่จะปรับลง เรื่องของ valuation เตรียมมาครับ คุณกวีบอกว่า พี อี จี ของกลุ่มแบงก์ ศูนย์จุดห้าสี่ เท่า คือเอา P หารด้วย G ของกลุ่ม บ้านและที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยสูงกว่าครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เท่า แต่มันยังต่ำกว่าหนึ่งไง แต่ในอนาคตล่ะที่เมื่อกี้บอกเป็น super V shape ของภาพของตัวการบริโภคในประเทศ ผมยังมีการคาดหมายนะครับว่าอนาคตนะครับนักวิเคราะห์น่าจะมีการปรับกำไรเพิ่มขึ้น นะครับหรือว่า พี อี ควรจะต่ำลง พี อี จี ควรจะลดลง อีกประการหนึ่งก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในกลุ่มที่ใหญ่ ฝรั่งต้องเข้าถึงจะขึ้นแต่ของผมไม่ต้องรอฝรั่งหรอกครับนักทุนต่างประเทศเนี่ย นักทุนในประเทศก็ลงทุนกันได้ กลุ่มบ้านดินขึ้น
นั่นก็คือมุมมองที่แตกต่างกันจากทั้ง เอ็ม ไอ และ วี ไอ นะครับคุณผู้ชม อยู่ที่ว่าใครถนัดวิธีการลงทุนแบบไหน ก็คงต้องปรับใช้กันตามรูปแบบและสถานการณ์ด้านการลงทุนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการ The Debate ครับ
จริงๆที่ที่เราพูดถึงความเสี่ยงว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของ backlog ที่ลดลงโครงการใหม่ๆไม่เกิดขึ้นเรื่องของ
แต่ละอืม ครับนี่ของกลุ่มบ้านและที่ดินนะบ้านและที่อยู่อาศัย
แรงงานอ่าร้านดินเรื่องของแรงงานพวกนี้เป็นความเสี่ยงที่ที่เราต้องรับรู้เอาไว้ใช่
การบริโภคที่ดีดีหมดเมื่อกี้โอเคปรากฏว่าคนไม่อยากจะซื้อบ้านอ่ะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้คือความมั่นใจก็มีขึ้นแล้วแต่รายได้อ่ะ
อืม อืมฮึ
มันมี cover ถึงจะต้องไปซื้อบ้านหรือเปล่า
ครับ
The Debate. The Debate.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุนรายการแรกและรายการเดียวของเมืองไทยเวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะครับ
เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนเราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันครับ
ครับผม
ยติวันนี้ วี ไอ กับ เอ็ม ไอ มองหุ้นกลุ่มไหนโดดเด่น
เราเด่นอ่า
ในเชิงของครึ่งปีหลัง
ครับผม
นะครับเราก็มีต่างบนต่างมุม
อ่าฮะ
นะครับมาจับมือกันดีกว่าอ๋อรวมพลังกันว่าจะเอายังไงดี
อ่าฮะอ่า เอาไงดี
<laughs> เอาไงดี
ไม่ให้ผมพูดให้ผมพูด property บ้างไหม
อ่า
คือจริงๆที่ที่เราพูดถึงความเสี่ยงที่ผมพูดไปอะว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของ
อ่า
backlog ที่ลดลงโครงการใหม่ๆไม่เกิดขึ้นเรื่องของ
แต่ละ อืม ครับนี่ของกลุ่มบ้านและที่ดินนะบ้านและที่อยู่อาศัย
แรงงานอ่าร้านดินเรื่องของแรงงานพวกนี้เป็นความเสี่ยงที่ที่เราต้องรับรู้เอาไว้แต่ถามว่าถามว่าความเสี่ยงนี้มันมันเยอะไหมผมว่าผมว่าไม่เอางี้ก่อนเอาเรื่องแรงงานก่อนแรกๆเราก็กลัวว่าแรงงานต่างชาติจะกลับไปแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้กลับมา
อ่า ไม่เยอะ มากไหม อืม ปรากฏกลับมา กลับมา
ไม่ได้กลับมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเผอิญในโครงการของรัฐเนี่ยบางหลายๆโครงการเนี่ยถูกเลื่อนออกไป
อ่า อ่า อ่า
พอถูกเลื่อนออกไปปุ๊บเนี่ยแรงงาน
อ๋อ อืม
พอมีอยู่แหละเพราะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้โครงการของรัฐมันมีเข้ามาเยอะไง
อืม เร่งเร่งทำนู่นทำนี่กันเยอะเลย
เร่งทำโครงการแล้วก็เปิดโครงการใหม่ๆคอนโดคอนโดเต็มเลยแต่ตอนนี้โครงการเปิดใหม่น้อยลงก็เลยทำให้เรื่องปัญหาแรงงานเนี่ยน้อยลงตอนนี้ไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มเปิดโครงการใหม่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นข่าวดีถึงแม้ว่ากำไรมันอาจจะจากนี้ไปอาจจะเริ่มลดลดลงเพราะว่า
ครับ อ่า ครับ
backlog มันน้อยใช่ไหมคุณต้นแต่ว่าเขาจะเล่นข่าวในเรื่องของ
อืม
pre-sale แล้วไง
ครับผม
เพราะว่า pre-sale ก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจากนี้ไป
อ่า ขายได้นู่นขายได้นี่เยอะๆเลย
นะซึ่งอันนี้มันก็อาจจะเป็นประเด็นที่ผมอาจจะเสริม เพื่อที่จะเพื่อที่จะอธิบายถึงความเสี่ยง
อ่า
ว่ามันมีแต่ความเสี่ยงนั้นเนี่ยถ้าเราดูในเชิงพื้นฐานก็น่าจะยังคงโอเคอยู่นะ
ครับ ครับผมคือในเชิงของโมเมนตัมก็คือว่าภาพของเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็คือมีความเสี่ยงด้วยนะอย่าลืมนะคือความเสี่ยงการบริโภคที่ดีดีหมดเมื่อกี้โอเคปรากฏว่าคนไม่อยากจะซื้อบ้านอ่ะ
ครับ อ่าอ่า ใช่ใช่ อ่า
เพราะว่าตอนนี้คือความมั่นใจก็มีขึ้นแล้วแต่รายได้อ่ะ
อืม อืมฮึ
มันมี cover ถึงจะต้องไปซื้อบ้านหรือเปล่า
ครับ
นะครับนั่นคือความเสี่ยงแต่ว่าในเชิงของโมเมนตัมก็บอกว่าภาพของการบริโภคการซื้อบ้านตอนนี้สัญญาเริ่มดีอดีตที่ผ่านมาเขาไม่ดีหรือเศรษฐกิจไม่ดีแต่ก็ขายได้
อืม ครับ อืม
นั้นบางคนก็มองมองคนละมุมนะ
อ่าฮะ
รวมไปถึงที่คุณกวีพูดถึงไอ้ตัว พี อี จี เนี่ยก็สัญญาณตรงนี้ทำให้กลุ่มอสังหาริมทรัพย์เลยขึ้นอาจจะขึ้นได้ไม่แรงกว่าเท่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เพราะ
อ่าฮะ
พี อี จี ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นั้นต่ำกว่าด้วยซ้ำไป
อ่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ผมแนะนำเนี่ย
ฮะ
ถามว่าผมชอบมากกว่าอสังหาไหมจริงๆผมชอบมากกว่าจริงๆนะ
อ่าฮะ
<laughs> สาเหตุสาเหตุไม่ได้เพราะว่า พี อี จี หรือไม่ใช่เพราะว่าเรื่องมูลค่าถูกกว่านะแต่แต่ผมมองว่าคือหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยเป็นกลุ่มที่น่ารักอ่ะ
อ่า ครับ อืม
คือเวลาเรานึกอะไรไม่ออกเนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยมันได้ครบทุก sector ไง
ใช่
เพราะธนาคารเนี่ยปล่อยสินเชื่อ
ได้หมด
ครบทุกอุตสาหกรรม
นะได้หมดแต่ว่าก็มันก็เหมือนเหมือนกับว่าได้หมดก็ได้ได้ไม่เยอะไม่เต็มไม่เต็มหน่วยแต่ว่าเออความเออมันก็จะ diversify แต่ของผมคือว่าก็เจาะจงไปเลยอืม
อ่าใช่แต่แต่มันมันเหมือนกระจายความเสี่ยงไปในตัวไง ใช่ไหม เออ เจาะจงไปเลยใช่วันนี้มันรู้สึกว่าเออถ้า contractor ไม่มาสินเชื่อไปทางไปทางรัฐบาลรัฐของงานโครงการรัฐน้อยเฮ้ยมันก็ยังคงมีโครงการเอกชนให้ปล่อยกู้อยู่นะมีสินเชื่อรายย่อยยังให้ปล่อยสินเชื่ออยู่นะมีรายได้ค่าธรรมเนียมมาอยู่นะเพราะฉะนั้นพอมันขาดอะไรไปบางอย่างมันมีก็จะมีบางอย่างเข้ามาเสริม
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ balance กันไป ครับ อืม ใช่
ถ้าตราบใดที่เศรษฐกิจไม่ถึงขั้นหดตัวเนี่ย
อ่าฮะ
มันมันก็ยังสามารถที่จะแบบเติบโตขึ้นไปได้มันก็เลยเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นหุ้นกลุ่มที่น่ารักน่ารักพอสมควรอ่ะที่เราพอมองว่า
อ่า เออ คือน่าน่า น่ารักก็คือว่ามีกำไรที่โตขึ้นความเสี่ยงอาจจะจำกัด
อืม อ่าแล้วอยู่ได้อยู่ได้ในทุกสถานการณ์อย่างเงี้ย
อ่าแต่ถ้าเป็นอสังเอออสังหาริมทรัพย์หรือบ้านและที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เติบอาจจะเติบโตได้ดีกว่า
อ่า
แต่ความเสี่ยงถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นอย่างนั้นล่ะมันก็จะมีความเสี่ยงที่มากกว่า
ครับ ครับผมนะก็คุณต้นมีหุ้นแนะนำไหมในหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
อืม ก็ชอบหลายตัวนะครับแต่ว่าไปเน้นตัวที่มี
โอ้โห
พี อี จี ต่ำๆเมื่อกี้ที่ว่าเพราะว่าเป็นขาขึ้นเนี่ยผมจะดู
อ่า
พี อี จี เป็นหลักนะครับยอมจ่ายแพงถ้าโตมาก
อ่าค่ะ อ่า
นะหรือยอมจ่ายถูกถ้ายอมจ่ายถูกๆเลยถ้าไม่โต
ก็ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ซื้อเหอะต้องไม่โต
นะครับเลยมองพี อี จีเออ <laughs> ก็ไม่โตก็ก็ชอบหุ้นของตัว Asian Property นะครับศุภาลัยสองตัวนี้ก็คือว่าเป็นงานหุ้นที่เติบโตได้ดีแล้วก็มี
อ่า อ่า
valuation คือถูกด้วย
อืม พี อี ต่ำเงินปันผลสูง
ใช้พีต่ำ อ่าบางตัวเห็น ศูนย์จุดห้า เท่าเลยแล้วแบงก์อ่ะแบงก์
อ่า
ครับ
แบงก์ของผมก็ชอบ เค ที บี นะครับเพราะว่า
อ่า
พี อี ถูกแล้วก็มีโอกาสที่จะเรื่องของปล่อยสินเชื่อในอนาคตยิ่งโครงการภาครัฐยิ่งโครงการอ่าตัวโครงการใหญ่ๆเข้ามาเยอะๆเนี่ยยิ่งเป็นประโยชน์กับ
อ่า ครับผม ครับผม
เคทีบี
สรุปแล้วก็มีสามตัว
ครับ
ในกลุ่มอสังหาและกลุ่มธนาคารพาณิชย์แต่ว่าวันนี้มีอะไรดีๆ
อ่ะ อ่ามาฝากกัน
นะครับอ่าแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของกระแสฟุตบอลโลกด้วย
อ่าฮะ
นะครับหลักทรัพย์กสิกรไทยก็มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเราที่เปิดบัญชีนะนะครับแล้วก็หรือไปเปิดนะแต่ว่าที่มีเปิดบัญชีใหม่แล้วก็ซื้อขายกับเรา
ใช่ครับ ครับ เปิดบัญชีใหม่ ครับเริ่มเลย
นะครับตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไป
ครับ
นะครับก็จะได้กระเป๋าโดเรมอน
อ๋อเปิดบัญชีปุ๊บเทรดล้านหนึ่งขึ้นไปได้กระเป๋าโดเรมอนคง
<laughs> อ่า อ่า จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ก็ไกลแล้วนะเพราะนั้นต้องรีบกันหน่อยนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
นะฮะสำหรับกระเป๋าเดินทางลากเนาะโดเรมอนน่ารักเชียวนะครับ
อ่าครับผม อ่า
นะฮะ
ถ้าอยากจะติชมรายการนะครับก็เป็นทางผ่าน Facebook นะครับเค
ครับ
เอส The Debate
ครับ
ช่วยกดไลค์หน่อยแฟนแฟนแฟนคลับเขาเยอะ
ใช่ก็ ก็เยอะอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้กดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ
<laughs> ครับผม
เค เอส The Debate ของเราครับ
ครับผมวันนี้เวลาสองคนของเราสองคนนะครับก็หมดแล้วนะครับสั้นอยากขยายเวลาจริงๆนะครับ
หมดแล้วครับ ครับ อ่า
ก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ